ชิงเปิดตัวก่อนได้เปรียบครับสำหรับ Vivo มือถือจอพับรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะที่เรียกได้ว่างานนี้เปิดก่อนได้เปรียบครับ เพราะว่าฝั่ง Samsung กำลังจะเปิดตัว Z Fold 7 กับ Z Flip 7 ในช่วงประมาณหลัง 2 สัปดาห์จากนี้ ดังนั้นเมื่อ Vivo เปิดก่อนก็ต้องมีอะไรให้เรารู้สึกว่าน่าสนใจกับ Vivo X Fold5 มือถือจอพับที่มาพร้อมกับงานกล้องจากทาง Zeiss เหมือนเช่นเคยครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอกันก่อนเลย Vivo X Fold5 ยังคงรักษาขนาดหน้าจอไว้ลงตัวเหมือนเช่นเคย ด้วยหน้าจอด้านนอกขนาด 6.53 นิ้ว เป็นหน้าจอที่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปอยู่ในเกณฑ์ที่กึ่งกลางพอดีกับตัวสายตานะครับ ซึ่งจอด้านในเนี่ยได้รับการอัปเกรดเป็น Zeiss Master Color Screen ให้สีสันที่แม่นยำและคมชัดพร้อมปกป้องด้วยกระจก Armor Glass รุ่นที่ 2 จะช่วยเพิ่มความทนทานต่อรอยขีดข่วนและการตกกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ในขณะที่จอด้านในนั้นมีขนาดใหญ่ถึง 8 นิ้วด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นหน้าจอที่เหมาะมากกับการที่เวลาเราเป็นคนทำงานนั่นแหละ เราก็สามารถนั่งดูว่า เอ้ย จอหนึ่งเราจะทำงานนะ อีกจอหนึ่งเราก็สามารถแบ่งใช้งานพวกแบบเสพสื่อโซเชียลนู่นนี่นั่นได้ถือว่าโอเคเลย ด้วยความเป็นมือถือจอพับครับ หลายคนกังวลว่า เอ๊ะ ดีไซน์มันจะบางเบามากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆ เรื่องนี้ Vivo เขาเคลมมาครับว่าเวลากางออกเนี่ยจะมีความบางอยู่ที่ 4.3 มิลลิเมตร แต่ในขณะที่พับเข้ามาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9.2 มิลลิเมตร ถือได้ว่าค่อนข้างบางกว่าตอนเจนก่อนๆอย่างมาก แถมน้ำหนักก็เบาด้วยครับ เพียง 217 กรัมเท่านั้น ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะสีไทเทเนียมซึ่งเป็นสีจุดขายของรุ่นนี้ครับ ในขณะที่สีขาวและสีเขียวเนี่ยจะมีขนาดและก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ใดๆก็แล้วแต่ครับ ความเพรียวบางที่พกพาได้สะดวกขนาดนี้แหละครับ Vivo X Fold5 ได้รับการผลิตจากเหล็กที่มีความแข็งแรงสูงและคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้มั่นใจได้ถึงความแข็งแกร่งและทนทานในทุกการใช้งาน นอกจากนี้ยังกันน้ำกันฝุ่นในระดับ IPX8 คือกันน้ำจมและ IPX9 Plus กันน้ำแรงดันสูง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันฝุ่น IP5X สามารถทำงานในอุณหภูมิที่เย็นจัดถึง -20 องศา เป็นการยกระดับความทนทานของสมาร์ทโฟนจอพับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เห็นตัวเครื่องบางเบาขนาดนี้แต่แอบซ่อนแบตเตอรี่แบบ Blue Volt ให้มาเยอะเลยครับ ถึง 6,000 มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญของสมาร์ทโฟน Vivo ในยุคหลังๆที่แบตเตอรี่ที่ดีต้องเป็นแบตเตอรี่ระดับที่อึดไม่พอยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Blue Volt ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง Vivo ที่ช่วยในเรื่องของการออกแบบตัวแบตเตอรี่ให้มีความบาง ทนทานทำให้ตัวเครื่องมีความเบาและที่สำคัญใส่ความจุได้มากขึ้นด้วย พร้อมกับรองรับการชาร์จไว 80 วัตต์แบบมีสายและ 40 วัตต์แบบไร้สาย ชอบแบบไหนก็ชาร์จได้เต็มที่เลย เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ใช้ได้อย่างยาวนานสุดมากกว่า 4 ปีขึ้นไปครับ หลายคนรอเรื่องสเปคกล้องใช่ไหมนะครับ ใช่แล้วครับ Vivo X Fold5 จัดกล้องหลัง 3 เลนส์ 3 ตัวที่พัฒนาร่วมกับ Zeiss เหมือนเช่นเคย ฟังจากสเปคกล้องแล้วคุณจะรู้เลยครับว่าทำไมถึงดีกว่า Oppo กับ Samsung เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony IMX 921 พร้อมเลนส์ Zeiss T-Close และกันสั่น OIS โดยไม่ได้บอกนะครับว่าขนาดเซ็นเซอร์อยู่เท่าไหร่ แต่บอกเลยครับว่านี่คือเซ็นเซอร์ระดับเรือธงที่หลาย ๆ รุ่นนำมาใช้กันในช่วงหลัง ๆ มานี้ แล้วก็ vivo เองก็เอานำมาใช้มาแล้วใน vivo X 200 เลนส์ Periscope 50 ล้านพิกเซล ซูมแบบ Optical ได้ 3x และซูมแบบดิจิทัลสุด 100x พร้อมกับมีเทคโนโลยี AI ในการช่วยให้การซูมไกลนั้นทำให้ภาพคมชัด แม้ซูมได้ไกลสุดถึง 100x ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่น่าสนใจเลย ที่สำคัญยังได้กันสั่น OIS แถมมาให้ด้วยนะครับ และเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลเช่นกัน สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ถึง 119 องศา ทั้งเลนส์ Periscope และเลนส์ Ultra Wide เขาไม่ได้บอกเซ็นเซอร์ว่าเป็นตัวอะไรนะฮะ แต่บอกเลยว่าตัว Periscope เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์ของฝั่ง Sony ในขณะที่ Ultra Wide ก็ยังคงใช้เซ็นเซอร์จากทาง Samsung เหมือนเช่นเคย แต่เป็นรหัส JN5 นะ ด้วยความเป็นมือถือจอพับเรือธงชิปเซ็ตของเขาหลายคนอาจจะทราบว่าต้องเป็น 8 Elite แน่นอนใช่ไหมคำตอบคือไม่ ยังคงใช้ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 เหมือนเช่นเคย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นรุ่นใหม่สุด แต่ยังคงมอบประสิทธิภาพการทำงานที่รวดเร็วและลื่นไหล แถมยังรองรับการใช้งาน Multitasking และเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล เทียบเท่ากับตัว 8S Gen 3 และ 8S Gen 4 อยู่ในขณะนี้ก็ถือได้ว่าเป็นชิปเซ็ตที่อาจจะไม่ได้ใหม่มากแหละ แต่ถือได้ว่ายังคงใช้ได้ดีในปี 2025 สำหรับ 8 Gen 3 ครับ ด้วยสเปคที่ให้มาแบบจัดเต็มจัดหนักขนาดนี้หลายคนอยากจะรู้เรื่องราคาแล้วใช่ไหมครับว่าราคาค่าตัวมันเท่าไหร่ โดยความจุของ RAM กับ Storage ของ Vivo X Fold5 เนี่ยจะอยู่ที่ 12 GB แล้วก็สุดไปที่ 16 GB ส่วน Storage นั้นให้มาสุดเหมือนกัน 1 TB โดยราคาจะเริ่มต้นที่ 6,999 หยวนหรือประมาณ 32,000 บาท ทั้งนี้ตัว RAM จะเป็น LPDDR5X และตัว Storage เป็น UFS 4.1 ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของหัวอ่านในยุคนี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเปิดราคามาสะเทือนตลาดเลยทีเดียวสำหรับมือถือจอพับรุ่นใหม่จาก vivo แต่ขอออกตัวก่อนนะครับว่านี่คือสเปคจีนเนอะยังไม่ใช่สเปค global และก็มีแนวโน้มนะครับ แนวโน้มที่ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่า vivo จะทำตลาด X Fold5 ในเวอร์ชัน global อีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอน ใครที่รอมือถือจอพับเครื่องนี้อยู่ เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับ ใครคิดจะจอง Samsung Galaxy Z Fold 7 กับ Z Flip 7 หยุดก่อนนะครับ vivo กำลังจะทำสิ่งนี้ เพื่อรอให้แฟนๆชาวไทยได้สัมผัสกัน แต่จะเป็นเมื่อไหร่ตอนไหน โปรดติดตามชมนะครับ